สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมีงานเพลงอยากทำ cover อีกสักหนึ่งผลงานเพลง คือเพลงผลงานเพลงแรกก็คือได้ได้ทำ cover ไว้อยู่ที่ บ้านของตัวเองแล้วก็คือเพลงนี้เลยอยากออกมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็คือมาลองทำในห้องอัด อ่าแล้วเป็นห้องอัดนี้คือเป็นห้องอัดของเพื่อนผมด้วย เลยอยากมาลองทำดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเผื่อแนะนำ ให้ทุกคนได้รู้จักว่าการทำเพลง cover มันก็ไม่ยากผมว่าเดี๋ยวตามผมไปดูเลยแล้วกันครับ สถานที่ Lock House Studio ครับผม ห้องเนี้ยผมบอกเลยว่ามีศิลปินมาอัดเยอะมาก จะให้พูดชื่อวงนี่คือแบบเยอะจริงๆผมพูดจริงๆว่าเยอะจริงๆเยอะจริงๆ เดี๋ยวไปดูผมเลยดีกว่า มายา มายา มายาไปด้วยกันเร็ว นี่ก็เริ่มละเพลงที่สองที่ผมทำ cover แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมารอติดตามผลงานว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วกัน ดูจากไมค์รอบนี้ผมบอกเลยว่าผลงานผม น่าจะดีแน่นอน ผมบอกได้เลยว่า แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราชมแล้วกันนะครับ